กบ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 ตัวไงเลยครับ
รัดไว้ครับ
เบิ่งครับพี่น้องว่าสิได้ปะ โอ้ได้แล้วกบโอ้โหตัวไงเลยครับ เฮียเฮีย โชว์นะครับโชว์นะครับโชว์ผลงานนะครับ
นี่ครับพี่น้องกบ
โอ้ ตัวยังไงเลยครับเดี๋ยวเบิ่งครับเบิ่งไหมครับ ได้อีกแล้วครับแต้มสองแต้มสองพี่น้อง
พี่น้อง กบครับ
ตัวไงเลยครับ โอ้ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเมื่อนี้กับพบกับผมสองคนเช่นเคยครับ เมื่อนี้ผมก็จะพาไปเฮ็ดขนมเส้นน้ำยาครับน้ำยากบครับ เรื่องวัตถุดิบของเขาเลยครับมีอย่างแน่ครับ เอาก็มีหอมแดงบักพริกครับกระชายใบมะกรูดต้นหอมตะไคร้ครับ
แล้วก็ที่สำคัญที่ขาดไม่ได้ครับ คือกบครับ กบโตไงซี่โตครับ กบแม่ไข่ก็มีครับ
ครับ ไปเบิ่งวิธีขั้นตอนการเฮ็ดเลยครับพี่น้อง เอาข้างน้ำเดือดแล้วนะครับเขาก็ใส่ เครื่องของเขาไปเลยครับ เทเลยครับพี่น้อง เทเลย ต้นหอมเข้าไว้ทีหลังนะครับ ขนอครับพี่น้อง ขนอ สองก้อนครับ ทาน้ำเดือดจักหน่อยครับ เอาอย่ามาใส่ ปลาร้านะครับ เข้าไปเลยเค็มหมดเลย
เต็มหมดเลยครับ
เดือดรส
มันค่อยนัว
ครับพี่น้อง เอามาปรุงเลยนะครับ ผงนัวครับ
เฮ้ยสุดยอด
น้ำปลาเล็กน้อยครับ จางเขาเติมทีหลังครับ อ๋อ ไว้น้ำเดือดจังน้อยครับจะได้ใส่กบครับ
ก็หลังจากที่น้ำเดือดแล้วก็ ทำการใส่กบด้วยครับ กบที่ไปไต่มานะครับผลงานนี่แหละครับ สี่ตัวครับ แล้วก็ปิดฝาหม้อต้มให้มันสุกครับ
ครับพี่น้องหลังจากกบเขาต้มไว้สุกแล้วด้วยครับ เขาอยู่ตักกบออกครับพี่น้อง ตักกบกับเครื่องออกด้วยครับเพื่อที่ไปตำ
แกะเอาแต่เนื้อมันครับ
ครับกบ เขาอยู่ตักเครื่องนะครับอันนี้ ครับหลังจากนั้นเขาก็มาตำเครื่องนะครับพี่น้อง เดี๋ยวเอาเนื้อกบมาตำ กับเครื่องครับ
มันละ
ครับพี่น้องหลังจากเขาตำเครื่องเขาแหลกเขาก็ใส่เนื้อกบเขานะครับที่เขาแกะไว้ครับ ต้องไปตำอีกเทื่อนึงครับ ครับหลังจากที่เขาตำเครื่องแหลกแล้วครับเขาจะใส่เลยครับใส่ไปในหม้อเลยครับ
เสียดายครับ
นี่ครับ ผมที่เด็ดอยู่ที่น้ำล่างโคกพี่น้องเอ้ย นี่แหละครับมันแสบน้ำมองนี่แหละพี่น้องเอ้ยน้ำล่างโคกนี่แหละ จวด ครับบัดนี้ ไข่เน้นๆพี่น้อง ไข่กบ นั่นเขาก็ใส่ต้นหอมครับ เป็นนั้นเสร็จเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย
รอ
มาแซ่บๆน้ำกันครับ
กินน้ำกันครับ มาครับน้ำยากบครับ
มาแซ่บๆน้ำกันครับพี่น้อง
นี่ครับ ใครอ่ะ
น้ำยากบครับไข่เน้นๆ
สุดยอด
เอา
เบิ่งครับเนื้อ กบ4 ตัวครับ เนื้อเน้นๆที่สุดของน้ำยาแล้วครับคือน้ำยากบเนี่ยครับ มาเด้อมากินน้ำกันครับ
มาครับมาแซ่บๆน้ำกันน้ำยากบครับ
นะครับเพีย
ยาแซ่บ
กบ เครื่องเคียงครับ
กินกับผักหลายๆครับพี่น้อง
มีผักยังไงครับ
บักเขือครับผักอีตูชีลาวครับบักแตงครับ
สุดยอดครับ
มาครับมาแซ่บๆน้ำกันครับ
มาครับ น้ำยากบ
ยากบแซ่บๆใต้บรรยากาศ ใต้ต้นมะม่วงครับ
สุดยอดครับ
ทำยังไงพี่น้อง
ตาม ภาษาบ้านเขาเหรอครับ
คักหลายพี่น้องเอ้ย
ยุคโควิดไปใส่บ่ได้หากินแถวบ้านนี่แหละครับ สุดยอดครับ เหมือนเมืองครับน้ำยากบ กินแก้มกับผักหลายๆ
นะครับยุคโควิดพี่น้องเอ้ยใส่มาใส่อย่างเงี้ย
เป็นหยังก็ยาก
หาในเด็กก็กินนั่นละพี่น้องเอ้ย
อยู่ตามมีตามเกิดแล้วครับ ให้กินน้ำบ้านเขาเนี่ยครับ
ผักหลายพี่น้องเอ้ย ทั้งแซ่บทั้งเผ็ด
ขอบรรยากาศใต้ต้นบกม่วงครับ ครับหน่วยบกม่วง มืดเมืองครับ ผมแซ่บ คำยังไงครับคำยังไง ปากเต็มคำครับ แซ่บหลายเพิ่มน้ำครับขอเพิ่มน้ำกัน คักแท้ๆคักขนาด เฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน ตาม สไตล์บ้านเฮาเนี่ยครับ บ่ได้ไปเดือดร้อนผู้ใด
อ๋อ ผักหลายพี่น้อง
แซ่บเลย
ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ
เดี๋ยวครับเบิ่ง ตับด้วยครับขนาดตับยังซ้ำนี่นะโตกบอยู่ซ้ำใดครับ เดี๋ยว ตับมันน่ะ ปานว่าตับไก่ไหมแซ่บก็ตับไก่อีกไหม ไม่ ตัวสีหักนี่นะ
ล่มหมดแล้ว
ตัวสีลมแซ่บหลาย หยุดไม่ได้ครับแซ่บคัก โดนๆได้กินเที่ยน้ำยากบเนี่ยหากินยากยากต้องรอฝนตกพุ่นนะครับ ก็จะได้กินกันเนี่ย
ปีละเทื่อกับว่าได้ครับพี่น้องกบนะ
หาซื้อกินกันหาซื้อกินยากไม่ค่อยมีคนเห็ด
ครับคำนี้ไงพี่น้อง
หอมหินเลยเนี่ย
เนื้อกบเน้นๆพี่น้องเลย
ตามด้วยน้ำยา ที่สุด ความที่สุด แซ่บคัก แซ่บอีหลี เบิ่งเนื้อครับ เห็นเนื้อ
สดน้ำพี่น้อง
หวานเนี่ย แซ่บ แซ่บจนได้ซดน้ำครับ คลิปนี้พวกผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงานของผมเลยนะครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ